สวัสดีครับ วันนี้ก็ ขออนุญาตมารีวิวบ้านๆสไตล์ผมนะครับ คือแบบไม่ได้อะไรสลับซับซ้อนมากสำหรับคนที่ชอบ Xiaomi นะครับ ตัวนี้ก็คือ Mi Gateway 3 นะครับ ก็ ใครที่จะซื้ออะไรก็คิดให้ดีๆก่อนนะครับ คือเรื่องของเรื่องตัวนี้ มันไม่มีไฟ ไม่มีอะไรเลย มีแค่เสียง คือการแจ้งเตือนมีแค่เสียงแล้วก็คือ ผมว่า มันก็ ด้อยกว่าตัวที่2มาก ตัวที่2มีไฟแล้วก็ปรับเสียงได้เป็นลำโพงได้นู่นนี่นั่น เดี๋ยวก็ลองดูว่าวิธีการทำงานของตัวนี้นะครับ ก็คือ Gateway 2 นะครับ นี้ผมลองให้ เขาเชื่อมต่อกับตัวนี้นะ ตัวเซนเซอร์เนี่ย ก็เนี่ยแค่นี้ฮะ แจ้งเตือนแล้วก็เขาจะสั่นแล้วเขาก็จะแจ้งเตือนไปที่โทรศัพท์เรา ส่วนโหมดแจ้งเตือนก็มีอยู่แค่นี้ฮะ 3-4 ระดับ ส่วนเราจะหยุดเราก็คลิก กดที่ตรงนี้ นะมีปุ่มอยู่ ฮะ เดี๋ยวเอานี้ไว้ก่อน ครับ ก็คือนะฮะ การแจ้งเตือนหน้าจอของเจ้าตัว Hub ฮะ Gateway ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้เขาเป็นตัว3หรือเปล่าทำไมเขาชื่อเป็น Gateway 2นะฮะ แต่ที่เขาขายในทั่วไปเขาเขียนว่า Gateway ตัว3นะครับ ก็คืออุปกรณ์ตัวนี้ยังไม่รองรับอะไรเลยเท่าไหร่นะก็มีแค่นี้ครับ อุปกรณ์ ที่เชื่อมต่อนะครับ ที่สามารถ ให้เจ้า Hub ตัวนี้ ควบคุมได้นะฮะ แล้วก็คือ ระบบอัตโนมัติ ผมก็ ยังไม่ได้ลองอะไรเท่าที่ควร ถ้าพวกสวิตช์ไร้สาย เซ็นเซอร์ ประตูอะไรเงี้ย เซ็นเซอร์ตรวจสอบก็คือ ส่งแจ้งเตือนไปที่ hub แล้วก็แบบดังตืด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 แล้วก็สั่นส่งมาที่โทรศัพท์แค่นี้ฮะ ส่วนหน้าจอก็ไม่มีอะไรมากมีอยู่ 4ค่า ผมไม่แน่ใจว่าผมใช้งานถูกต้องหรือเปล่า ถ้าท่านใดแบบ ใช้งานที่มันพลิกแพลงหรือแบบหลากหลายมากกว่านี้ก็คอมเมนต์บอกนะครับ ก็สำหรับใครที่จะคิดซื้อ ตัวนี้ Xiaomi Gateway Hub นะครับ ตัวแบนๆเนี้ย ใช้กับ iOS ได้ใช้กับ Android ได้ ก็ลองดูนะครับ แต่ผมว่า สำหรับผมคิดว่าตัวที่2 ผมพี่ว่าตัวที่2เนี่ยมันจะโอเคกว่า ตัวนี้มันจะ มีไฟมีลำโพงเล่นเพลงปรับเสียงนู่นนี่นั่นได้หลากหลายมาก ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมคิดว่าเขาคงจะอัปเกรดอะไรสักอย่าง น่าจะรออัปเกรดก็ ซื้อมาตั้งนานแล้วนะหลายเดือนแล้วก็ยังไม่มีอัพเฟิร์มแวร์อะไรต่างๆ ก็คลิปนี้เราก็ ขออภัยนะครับ ก็รีวิวกันธรรมดาธรรมดาอย่างนี้เผื่อ แลกเปลี่ยนกัน ขอบคุณมากนะครับ